สวัสดีค่ะ รถกระบะ Mazda BT-50 นะคะ รถกระบะปี 06 แคปเปิดได้นะคะ เป็นรถกระบะมือสองรุ่นที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ราคาประหยัดฟังก์ชันดีใช้งานได้ปกตินะคะ ราคา 115,000 บาท เครื่อง 2.5 ดีเซลคอมมอนเรลเทอร์โบ กระจกเป็นไฟฟ้ามีกุญแจรีโมท หน้าเดิม ท้ายเดิม ตัวถังบางๆ เดิมๆ ภาษี 69 รถพร้อมใช้เจ้าของขายเองค่ะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ รถอยู่สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ท่านสามารถโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ ติดต่อสายตรงเข้าไปตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป ไม่ว่าท่านจะโทรไปต่อรองหรือว่าโทรไปทักคุยขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ท่านติดต่อสายตรงเข้าไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ